สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ nana จะชวนเพื่อนๆมาทำมะเขือยาวผัดพริกแกงใส่ปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้พี่ nana ใช้มะเขือยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หั่นแล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำ หรือเพื่อนๆกะก็ได้นะคะ ว่าจะผัดประมาณหนึ่งจานค่ะ กะเอาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แช่ไว้ในน้ำเกลือ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลย เครื่องปรุงนะคะ พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชา พริกเพื่อความสวยงามนะคะ จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าหรือว่าอันนี้พี่ nana ใช้เป็นพริกจินดานะคะ หั่นแฉลบนะคะ เพื่อความสวยงามเฉยๆใบมะกรูดนะคะ สี่ห้า ใบ ฉีกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใบโหระพาค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันพืชในการผัดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อย เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันเลยค่ะ มาลงมือปรุงกันเลยนะคะ พี่ nana เปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปเลยพอประมาณนะคะนำพริกแกงลงมาผัดให้หอมเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ผัดพริกแกงของเราให้หอมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวยีพริกแกงให้เข้ากับน้ำมันก่อน ไฟเริ่มร้อนแล้วนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเลยค่ะ พริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะใส่ปลากระป๋องของเราลงไปได้เลยนะคะ ออกมาสิจ๊ะ ใช้ช้อนนิดนึงค่ะ ใส่น้ำเขย่า ล้างซอสในกระป๋องลงไปนิดนึงนะคะ ปลาตัวใหญ่ ใครจะชอบแบบเป็นชิ้นๆหรือว่าจิกให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ พี่ nana ชอบให้เขาเป็นชิ้นเล็กหน่อย ผัดพริกแกงกับปลากระป๋องให้หอมเลยค่ะ ทุกอย่างหอมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มใส่เครื่องปรุงรสเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือลงไปเลย แล้วก็ผัดมะเขือคลุกเร็วๆเลยนะคะ ตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาได้เลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวปิดฝาพักไว้สักครู่นะคะ ให้มะเขือนิ่มนะคะ เปิดฝามาคนนิดนึงนะคะ ว่ามะเขือเรานิ่มยัง เริ่มนิ่มแล้วนะคะ ใส่พริกจินดาลงไปค่ะ เพิ่มสีสัน ใบมะกรูด โหระพา คนทุกอย่างให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวให้โหระพาสลดนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มะเขือยาวผัดพริกแกงใส่ปลากระป๋องของเราเสร็จแล้วนะคะ มะเขือยาวผัดพริกแกงใส่ปลากระป๋องของเรา น่าทานมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า หอมมากๆ